ครับ วันนี้อยู่กับผมภูมินะครับ ช่องเลสลัน วันนี้ก็จะพามาชมต้นไม้นะครับ ที่ชื่อว่าโคโลเคเซีย Black Magic Variegated นะครับ หรือโคโลเคเซีย Black Magic กลายนะครับ ก็แล้วก็จะพาไปเปรียบเทียบ Black Magic กับ Black Marble นะครับ ว่าพี่ๆว่าต้นไหนสวยกว่ากัน ก็ลองคอมเมนต์มาดูนะครับ อ่าวันนี้ก็จะพาพามาชมของที่สวนก่อนนะครับคร่าวๆนะครับ แล้วก็จะไปเปรียบเทียบกับ Black Marble ของที่สวนพี่เปิ้ลนะครับ บ้านสวนไม้งามนะครับ สวัสดีครับวันนี้ก็พามาชม Black Magic กลายนะครับ ลายจัดๆใครว่า Black Magic กลายลายไม่สวยนะครับ มาชมดู ตัวนี้เป็น Black Magic ของตัวที่บ้านนะครับ เดี๋ยวจะพาไปเทียบกับสวนไม้งามของพี่เปิ้ลนะครับ ตัวนี้เลี้ยงน้ำนะครับ แดด อ่าประมาณสักห้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วกัน เพราะว่าอยู่ร่ม ฝั่งร่มครึ่งวันนะครับ ครับ ตัวนี้ก็จะเป็น อ่า แดดร้อยนะครับ เลี้ยงในดินนะครับ ใบก็จะอวบๆนะครับ ลายก็จะจัดๆนะครับมีเมจิกายนะครับ ใครให้ลายสวยกว่านี้บ้างครับ ที่บ้านยังไม่สวยขนาดนี้นะครับ แต่ต้นนี้แบบลายแปลกมากนะฮะ
เออ มันสวยจริง
สวยนะผมว่าสวย สวยกว่า Marble อีกครับ
เออ
อ่ะ เดี๋ยวจะเทียบ Marble ให้ดูนะฮะ นี่ Marble อ่ะ ผมว่าสู้เมจิกายไม่ได้แล้วกันนะ ดูก้านชัดๆสูตรดินก็ปกติใช่ไหมครับ
ด่างหลัง
หรือใส่ปุ๋ยอะไรญี่ปุ่นอะไร
ใช่ ยังไม่ได้ใส่ปุ๋ยเลย
ไม่ได้ใส่ปุ๋ยด้วยนะครับ อ่า ใครให้สวยกว่านี้ก็
ด่างทะลุใบ นี่ด่างจริง
ลอง คอมเมนต์มาดูนะครับ โอ้โห สวยจริงๆนะครับ มาดูดูก้านนะฮะ ก็ก้านลายคล้ายๆที่บ้านนะครับ ลูกแบบ
ให้แกะให้ลูกค้าไปแล้วต้นหนึ่ง
อ่า มาซื้อต้นไม้ที่ร้านนี้แถมเมเมจิกลายนะครับ ต้องซื้อแพงกว่าเมจิกกาย <laughs> โอเค โอเคครับ วันนี้ก็ฝาก
เดี๋ยวพี่อันนี้จากขายไว้ก่อนเดี๋ยวค่อยมาเอา